ตัวนี้ที่สวยมากเลยโอ้ขนแบบ ขนเส้นละเอียดละเอียดนี่ ไก่ป่าขาวนะครับ Albino Jungle Fowl อ่าเขาอธิบายว่า เป็นบรรพบุรุษของไก่บ้านนะครับหรือไก่เลี้ยงปัจจุบันนะครับ มีเสียงขันที่ไพเราะกว่าไก่บ้านครับ มีเสียงร้องที่ห้วนนะ สามารถแบ่งเพศได้ดูที่ขนาดของหงอนครับ มีเดือยแหลมแล้วก็ขน หางเนี่ยยาวโค้งสวยงามครับ จะเป็นลักษณะตัวผู้ครับ ก็ปัจจุบันนะครับผู้เลี้ยงไก่ป่านี้ต้องมีใบอนุญาตครอบครองครับ ไม่เช่นนั้นจะผิดกฎหมายนะนี่ท่าทางจะจะหลับอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ ใกล้ใกล้มากนะครับ หลับอยู่นะไม่ค่อยอยากกวนเขานะ